คนที่เกิดในวันจันทร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สัปดาห์นี้เนาะเจ็ด เจ็ดวันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้หรือก่อนสัปดาห์นี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตติดขัดนะหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยเป็นผลจากอาจจะเป็นเรื่องของกรรมเก่าๆนะที่คุณอาจจะติดค้างอะไรบางอย่างมาบางคนอาจจะไปทำบุญมาแล้วหรือบางคนอาจจะแบบว่าเคยบนบานศาลกล่าวนะแล้วไม่ได้ไปแก้บางคนอาจจะแก้แล้วหรือบางคนอาจจะไหว้กลางแจ้งแก้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปแล้วก็แล้วแต่หรือใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำซะไปสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำกุศลหรือว่าเคย บนบานศาลกล่าวอะไรไว้จำไม่ได้ก็ขอขมาไปกลางแจ้งไปนะหรือว่าขอเอ่อหรือแก้บนไปกลางแจ้งไปเลยนะทำทันทีทำทันใดทำเลยนะมีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ็ดวันนี้ชีวิตจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรจะหายออกไปนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีติดขัดบ้างมีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจบ้างหรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจหรือคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดเมื่อยเนื้อตัวเนื่องจากว่าอาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้แล้วไม่ได้แก้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะติดค้างหนี้กรรมกับใครบางคนแต่สัปดาห์นี้นะหากช่วงที่ผ่านมาทำบุญไปแล้วโอเคแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวยังไม่ได้ทำเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ดีมีช่วงเวลาเป็นช่วงวันพระเยอะแยะมากมายเลย นะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถนะสร้างบุญสร้างกุศลได้มากนะเป็นช่วงเวลาที่มีวันดีๆวันมงคลเป็นวันพระวันสำคัญทางศาสนามากมายที่คุณจะสามารถทำบุญได้นะถ้าสัปดาห์นี้คุณสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานต้องบอกเลยว่าภัยอันตรายความทุกข์อะไรต่างๆจะหมดสิ้นไปมันเหมือนคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรจะหายไปนะชีวิตจะสดใสมากขึ้นนะหรือว่ามีโอกาสว่าจะได้หมดทุกข์หมดโศกนะอะไรที่มันไม่ดีจบไปหมดเวรหมดกรรมกันไปกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะชีวิตจะเหมือนได้เริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการสร้างบุญสร้างกุศลนะเมื่อคุณสร้างบุญสร้างกุศลมากๆมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้หมดทุกข์หมดโศกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือถ้าเกิดคุณทำบุญมาอยู่แล้วต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ดีแน่นอนเพราะเป็นช่วงวันพระเป็นช่วงที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นช่วงที่คุณจะได้ รับพลังงานดีๆหรือแต้มบุญของคุณจะทำงานในสัปดาห์นี้นั่นเอง ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ